สวัสดีค่ะเด็กๆ Teacher วิกันดาหรือว่า Teacher แต่แผนกอนุบาลโรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษานะคะ ปิดเทอมนี้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เด็กๆเหงากันไหมคะอยู่บ้าน ถ้าเด็กๆเหงาวันนี้ Teacher แต่มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเรื่องอะไร ขยับเข้ามาใกล้ๆ ตั้งใจฟังกันนะคะ วันนี้ Teacher แต่มีนิทานเรื่องขนมของยาย มาเล่าให้เด็กๆฟังด้วย เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะคะ เช้านี้แสนสดใสเป็นยามเช้าของวันหยุดยาวในเทศกาลปีใหม่ไทย ยายจ๋ายายจ๋ายายอยู่ไหนมะยมร้องหายาย แย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับคุณยาย ทำไมยายตัวเล็กลง โอ้ย ทำไมฉันตัวเล็กลง ยายพยายามคิดว่าทำไมจึงตัวเล็กลง แล้วก็นึกออกว่าเมื่อวานกินเห็ดประหลาดที่งอกขึ้นบริเวณหลังบ้านเข้าไป ยายพยายามคิดวิธีที่จะทำให้ตัวเองกลับมาเป็นปกติ แต่ระหว่างคิดอยู่นั้นก็เหลือบเห็นปฏิทิน และนึกขึ้นได้ว่าพรุ่งนี้ต้องไปวัด เพราะพรุ่งนี้ต้องไปวัด ยายจึงหยุดคิดเอาไว้ก่อน แล้วรีบเตรียมข้าวของเพื่อทำขนมและอาหารแทน แต่ขนมต้องใช้เวลาทำนานกว่า ยายจึงรีบทำขนมก่อน แล้วค่อยทำอาหารตอนเช้ามืดก่อนไปวัด เอ๊ะแต่ยายตัวเล็กแบบนี้ยายทำไม่ไหวแน่ๆเลย ให้มะยมช่วยทำขนมนะจ๊ะยาย มะยมอาสาช่วยยายทำขนม ทำให้ยายดีใจมากที่มีผู้ช่วย หยอดไปเลย เอ๊ะ เราจะทำขนมอะไรเหรอจ๊ะ แย่แล้ว ยายนึกชื่อขนมที่จะทำไม่ออก แต่กลับจำส่วนผสมได้แม่นทีเดียว เอ๊ะ นึกชื่อไม่ออกเลย จำได้แค่รูปร่างคล้ายสามเหลี่ยม โอ้โห มีที่ขูดมะพร้าวหลายแบบจัง ระหว่างยายเตรียมอุปกรณ์และส่วนผสมต่างๆ มะยมจึงอาสาไปยกที่ขูดมะพร้าวให้ เพราะยายคงยกเองไม่ไหวแน่ๆ หลังจากได้ที่ขูดมะพร้าว ยายก็สอนมะยมขูดมะพร้าว ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญในการทำไส้ขนม โอ้ยยายจ๋าเจ็บมือจัง โอ้โอ้เพียงเพียง หายนะ มะยมไปพักก่อนดีไหม ไม่เป็นไรจ้ะยาย ยายเป่าคาถาเพียง มือก็หายเจ็บ พร้อมทำขนมแล้ว ยายและมะยมช่วยกันเทส่วนผสมของไส้ขนม ลงผัดในกระทะ เหนื่อยไหมจ๊ะมะยม ไม่เหนื่อยเลยจ้ะ สบายมาก เมื่อผัดไส้สุกแล้ว จึงได้เวลาปั้นขนม โดยห่อไส้มะพร้าวแสนหอมหวาน ด้วยแป้งสีขาวที่ผสมจนนุ่มมือ หนึ่ง ทำแป้งแบนๆ สอง ตักไส้มาวาง สาม ห่อไส้ให้กลมๆ ทำไมปั้นเท่าไหร่ก็ไม่กลมสักที มะยมปั้นขนมสักพักก็ร้องไห้งอแง เพราะปั้นเท่าไหร่ก็ไม่กลมสักที ยายจึงต้องเข้ามาปลอบ ถึงแม้มะยมจะปั้นขนมไม่ค่อยกลม แต่มะยมก็ตั้งใจเต็มที่ ฝึกฝนอีกหน่อยก็เก่งเอง ไม่ต้องร้องนะจ๊ะ ยายปลอบมะยม เรามาห่อขนมที่มะยมปั้นกันดีกว่า เอ๊ะห่อเสร็จแล้วเหมือนจุกเหลือจ๊อกอะไรสักอย่าง คำพูดของมะยมทำให้ยายนึกชื่อขนมออกจนได้ ชื่อขนมนั้นก็คือ ขนมจ๊อกหรือขนมเทียน เมื่อห่อขนมจ๊อกเสร็จแล้ว มะยมจึงช่วยยายยกขนมไปนึ่ง ยายและมะยมรอจนขนมที่นึ่งไว้สุก แล้วไปอาบน้ำกินข้าว รีบเข้านอน เพื่อจะได้ตื่นแต่เช้าไปทำบุญ เช้าวันใหม่มาถึง ยายปลุกมะยมแต่เช้าเพื่อช่วยทำอาหารและเตรียมของไปทำบุญ ทั้งคู่ทำบุญด้วยความสบายใจ เมื่อกลับจากทำบุญ ยายก็อุ่นขนมจ๊อกร้อนๆ มานั่งกินกับมะยม ขนมจ๊อกของยายเนี่ยอร่อยที่สุดเลย เพราะได้มะยมช่วยไงจ๊ะ ขนมจ๊อกของยายจึงได้อร่อย มะยมขอพรอะไรตอนทำบุญจ๊ะ ยายถามระหว่างกำลังนั่งกินขนม มะยมขอให้ยายหายเป็นปกติจ้ะ อุ๊ย ยายจ๋า ยายจ๋า ยายเป็นอะไร ไม่ทันไร ยายก็ล้ม ล้มลงบนกับพื้น และแล้วร่างของยายก็ค่อยๆ ใหญ่ขึ้น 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 จนเป็นปกติ มะยมเห็นยายฟื้นขึ้นมา จึงรีบเข้าไปกอดด้วยความดีใจ นี่คงเป็นพรที่มะยมขอไว้กับขนมจ๊อก ที่มะยมตั้งใจช่วยยายทำ จึงทำให้ยายหายเป็นปกติ มะยมรักยายที่สุดเลยจ้า จบแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องขนมของยาย ชวนให้เด็กๆได้เรียนรู้ประเพณีที่ดีงามของไทย และขนมไทยที่แสนอร่อย ขนมจ๊อกหรือว่าขนมเทียน ส่งเสริมให้เด็กๆมีความกตัญญูทำความดี ปิดเทอมนี้ Teacher แต่ขอให้เด็กๆอยู่บ้าน เป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ เป็นหลานที่น่ารักของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากแผนกอนุบาลโรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษา I love you รักและคิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย